เกมได้
นี่
ใช่ใช่เฮ้ย ไปไปไป
ไป
ไปเลย
นี่ผมมาเล่นกับน้องนะครับ
เปิดไปเลยเปิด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 กูเล่นเลยรัวไอสัตว์
ผมรู้ให้เอาบล็อกไปทิ้งไหนวะ
บอกโหมันต้องทิ้งไอ้ควาย
ไง
ไอ้นี่มันได้กองเก็บของวันนั้น
ต้องไง
กองเก็บของอยู่ตรงนี้พวก
ต้องไปต้องหน่อย ต้องสน
กระต่ายมันไปกระต่ายมันไปพวกเราจะมาต่อยโบนัสกัน ข้าวรีบๆโตหน่อย ข้าวรีบๆโตหน่อยวัวมึงโตยังเฮ้ยรีบโตสิไอ้หน้าหี ใช่ไหม ปิดประตูด้วยสิ
ไอ้ควาย
<laughs>
เฮ้ยน้องทำแบบนี้พูดเลย
เอาในกล่องที่มีเป็นรูปดาบพันกา เอากล่องที่เป็นรูปดาบ
ฮะให้จะเอา
ไม่
ให้ไปลงเหมือง
ห้ามใจพีเอ็กอีก
ไปให้อย่าไปให้ไปลงเหมือง
เอาเก็บ เอาเก็บเอาเก็บ
ให้อย่าไปลงเหมือง
เอาเก็บ
เอ้ยโฆษณาอยู่ไหนวิน
เอาเก็บซะ
โอ้ยอย่างไรอ่ะเขาจะอย่าไปลงเหมือง
เก็บซะ
เจอเพศ
เก็บซะ
ก็พยายามมาเพื่อที่ได้เนี่ย
เออเอาไปเลย ห้าก็ว่าไม่แพ้เหมือนกันละฮะจะเอาที่ไปเที่ยว ไอ้วันนั้นคิงเอานี่ไปมันคือของที่ดีมากมันคือพีเอ็กที่น้องเพิ่งคาบมาใหม่ๆเอาวะเอาวะ ลอง
ไหนวะ สีเขียวนี่ใหม่ๆ
<laughs> เอาเฮีย ตบมาโดน ห้ามพักคิว
น้องบนเตียงนะ
จังเตียงห้างจังป้อเตียงมัน
โน่ต้องข้ามมันหลัง
โตครับไม่ไหนบ่ฮู้ละ
ควาย
ที่จริงที่นี่มีสัตว์เยอะมากแต่สัตว์มันหายไปไหนวะ
แม่แกะก็ด้วย
ที่นี่เคยมีสัตว์นะแต่ว่าสัตว์มันหายไปไหนหมดวะ เนี่ยเหตุผลที่หาปลูกข้าวดูค่ะ
เหตุผลที่หาหิวอาหาร
คิง ตอนนี้คิงอาจจะกลายเป็นมังสวิรัติก็ได้คิงเด็กอะไอ้เหี้ยย่ามันเด็กได้ที่ไหนล่ะ
เจอวัว
ดูไอ้วันนั้น
ถ้ามันเจอแกะเลยอ่ะมันต้องชิงเอาเตียงไป
มาจากไหนไปกลับไปทาง
ไอ้มันต้องเจอแกะด้วยว่าชิงเอาเตียง
ตอนนั้นมันมีแกะ อยู่ 4 ตัว
เจอวะ อันนี้ก็ต้องเหลือของแกหนึ่งอันละกัน
แต่แกะตอนนั้นนบปล่อยมันไปสู่ตามอัธยาศัยละ
ควาย
ด่าหาว่าควายกะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เฮ้ยโบนัส หามีไออ๋อลืมนึกว่าลืมไฟมา โบนัสหาบ่เจอแน่นอน นี่ โบนัสหาบ่เจอแน่นอนไอ้เหี้ยหาอื้อพีเอ็กไอ้โบนัสไปและสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างหูก่อยโบนัส
คืออย่าง
หาจะลงยังไงเลยแหละ กูจะลงยังไงเลยนะ
ไอ้ควายไอ้เหี้ยโดน ไอ้น้องโดนยังตีวะ
บอก
ไอ้น้องโดนยังตีวะ
ไอ้เชี่ยโบนัสลงตรงที่บอก
ไอ้น้องโดนผีหลอก ไอ้เหี้ยแม่งสันมันตีให้ได้แล้วก็แบบ ไอ้น้อง
ไม่ได้
แม่งครับสันมันตีคนได้เลยก็แบบ
อ่ะเอาก็มันชื่อไม้คาบสัตว์สัตว์ก็ต้องตีได้กะ
เฮ้ยสันตีได้กะ
ไม้คาบสัตว์ไง
ถ้ามึงหูน่ะ
ไอ้เหี้ยเรื่องหลอกเด็กไอ้ควายไม้คาบมันโปกไอ้สัตว์ใคร
แล้วเด็กแค่โดนยาตีวะดูแบบแปลก
จิงโนนวิญญาณร้ายของฮีโร่บายตี กูเพิ่งรู้นะเนี่ยกูจำไม่ได้เลยว่าบ้านกูทำมาด้วยสแลบไอ้สัตว์ ใครด่ากูควายได้เลย เดี๋ยวกันนะทำสแลบก่อนมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์ ออกไปเดี๋ยวนี้แกเป็นใครครับรู้จักแก อย่าเข้ามานะ
เอาไปทิ้งดีกว่า เอาเหล็กไปทิ้งดีกว่า
เอาไปทิ้งเลย ฆ่าวัวมาตัวเอง
โอ้ยบุญน้อยให้หิวข้าว
ไป
ควายให้อย่าตายเลือดนั่นเหลือหนึ่ง
อยากได้ อ่ะ เอานี่ไป สิ่งที่ข้ามี
เวนเลือดนั่นเหลือหนึ่ง
ด้านหลังมึงอะ เนื้อหมูด้านหลังมึงอะ
เลือดนั่นเหลือหนึ่งเอาฮะขยับไปได้
แดกเลย
ควายโดเลือดนั่นเหลือหนึ่ง
แดกสิไอสัตว์เลยกูจบคลิปละมันไม่ทำ
ฮะ จบคลิปแค่นี้
เออใช่ โอเคกูทำคลิปแค่นี้ดีกว่ากูทำคลิป สั้นๆนี่แหละกูขี้เกียจเข้าใจไหม